สวัสดีครับ อยู่ในเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ กับช่อง EverydayOPTC กันเหมือนเดิมนะ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ จะเป็นบอส Kizuna Super Boss สีม่วงนะครับ ในส่วนของคลิปที่แล้วนะ จะเป็นบอส Kizuna สีเขียว และก็เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาให้ดูทีมที่ผมใช้ตีบอสสีม่วงกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยนะครับ ในส่วนของทีมที่ผมจะใช้ ตีบอสสีม่วงนะ จะเป็น ทีมนี้นะครับ ลูฟี่ นิกะ หกบวกนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะยืมเพื่อนตัวหกดาวธรรมดา ถ้าใครไม่มี ตัวหกดาวบวกคือคือไงดีคือถ้าใครยังไม่มีกะโหลกโวนะใช้ร่างหกดาวธรรมดาได้แล้วก็ยืมเพื่อน หกดาวบวกเอานะครับสลับกันได้นะสลับกับตันกันได้ พยายามหา ตัวที่ last tap level เยอะที่สุดนะครับผมเจอหนึ่งคน เอ้ยไม่ใช่ last tap large large level ห้า พยายามหาให้ได้นะครับ โชคดีที่ผมได้นะ ก็จะขอยืมเขามานะครับ และก็เดี๋ยวตัวสุดท้ายที่ที่จะใช้ตีเนี่ยก็คือจะใช้ตัว หกดาวธรรมดาเป็นตัวปิดนะครับเพราะว่า last tap เขาเลเวลเยอะกว่าของผม ด่านแรกนะครับตีผ่านได้เลย ด่านที่สองนะเรากดตีแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วปล่อยให้บอสหนีเราไปนะเราจะโดนแก้ว super super block แต่ว่าก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่า ลูฟี่หกดาวบวก X Super จะเปลี่ยนแก้ว super block ได้นะครับ มาถึงด่านบอสนะครับใน turn แรกเรากดทีเดียว และก็ยอมให้บอสตีเราให้ตายนะครับแล้วมันจะฟื้นกลับมาใหม่เพราะว่าเป็น skill ลูฟี่นิกะหกดาวธรรมดานะ พอฟื้นกลับมาแล้วนะครับ ก็ให้ใช้ ไม้ตายของแต่ละตัวโดยดูนะครับว่า buff โจมตีของตัวไหนเนี่ยแรงกว่าให้ใช้ตัวนั้นก่อน buff แก้วอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะแต่ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครขี้เกียจไปหากด เรียงตามของผมได้เลยตัวแรกผมจะใช้แชง ไปลบโล่ฟ้านะครับแล้วก็ได้ buff แก้ว ตัวที่สอง เป็นร่างลูฟี่หกดาวบวกนะ เลื่อนขึ้นนะครับได้ buff โจมตีแล้วก็ support ซาโบจะทำให้ พลังโจมตีพื้นฐานของตัวลูฟี่นิกะเนี่ย แรงขึ้น แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงได้ X Super ต่อไปจะเป็นตัวลูฟี่หกดาวธรรมดานะ ถ้าใครยืมเพื่อนลูฟี่นิกะหกดาวบวกเป็นเพื่อนกัปตันก็ให้ใช้ตัวเพื่อนกัปตันก่อนนะครับแล้วค่อยใช้ตัว ลูฟี่นิกะที่เป็นตัวหกดาวธรรมดา เป็นตัวที่สาม เลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ ใช้โรบินตัวที่สี่ สลับร่างยาซบเป็นอุซบนะครับ แล้วใช้ไม้ตาย เลื่อนยามาโตะลง เพื่อให้เราได้ ไอ้ buff โล่ลุงมานะเราค่อยใช้ไม้ตายนะครับ มันจะ ตีได้แรงขึ้น แล้วก็ step การตีของผมนะจะเริ่มที่ยามาโตะตัวแรก โรบินตัวที่สองอุซบตัวที่สาม แล้วก็เป็นแชงลูฟี่ของผมแล้วก็ไปจบที่ลูฟี่ของเพื่อนนะครับเพราะว่า ลัชเขาเลเวลห้า มันจะแรงกว่าของผมนะ อย่ากดพลาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมนี้ได้ประมาณ ตะกี้ลืมดูเท่าไหร่นะประมาณแสนสามมั้งถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะลืมลืมดูนิดนึง ก็เอาเป็นว่าทีมนี้ประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันเบาไปหน่อยเดี๋ยวจะลองหาทีมใหม่ดูนะ ถ้ามีทีมใหม่มาเดี๋ยวจะลงคลิปให้เพิ่มนะครับสำหรับคลิป สำหรับคลิปนี้ก็จบที่ตรงนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ